ต้อนรับเข้าสู่ Car tea channel ครับช่องที่อยากให้คุณซื้อรถแบบคนรู้ทันวันนี้คุยเรื่องอะไรครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับรถยนต์แต่ละยี่ห้อนะครับ ซึ่งเรามาเริ่มกันที่รถยนต์ยี่ห้อหนึ่งที่เอาง่ายๆคือ <laughs> คนชอบด่า <laughs> คนชอบด่าคนชอบด่าน้องนะครับ
ทำไมอ่ะน้อยใจอะไรเขา
ว่ารถยนต์ยี่ห้อนี้เป็นรถยนต์ที่ปัญหาเยอะนะครับ แล้วก็
จริงปะล่ะ
น่าจะจริงนะ <laughs> แล้วก็มีความซ่อมยากนะครับ ไหนจะอะไหล่แพง ค่าศูนย์บริการแพงนะครับ แล้วถ้ามันขนาดนี้แล้วอะ <laughs> ทำไมถึงมีคนซื้อใช้ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ รถยนต์ยี่ห้ออะไรครับพี่เอก
Ford ครับ
Ford นะ ครับ
Fix or Repair Daily เอาไม่ใช่ อันนี้เอามาจาก
<laughs>
influ ท่านหนึ่งนะฮะ
เอามาจากอินฟูท่านหนึ่ง
อ่ะมันยังไงอะไอ้ยี่ห้อเนี่ย
ยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าโดยส่วนตัวก็ใช้อยู่ นะครับ แล้วก็ถามว่าปัญหาเยอะไหม มันเป็นปัญหาที่ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นแล้วกัน คือถ้ามองรวมๆแล้วอ่ะ บางรุ่นก็อาจจะปัญหาไม่ได้เยอะ แต่บางรุ่นก็ปัญหาเยอะจริง ถ้าเรามาพูดถึงว่ามันเยอะไหม <laughs> ก็ต้องบอกว่าบางรุ่นเนี่ยมันมีการออกแบบดีไซน์มาไม่ได้เหมาะกับประเทศไทยเราแล้วกัน พูดง่ายๆปัญหานี้หนักนะครับ
โอ้โหปัญหานี้ดูหนักนะ อ่ะ เช่นอะไรมั่งครับเจาะมาเลย Ford เนี่ย
ย้อนกลับไปเลยตัว Ford ที่ผ่านมาที่ปัญหาเยอะขวัญใจรถยกเลยก็คือ Ford Fiesta ซึ่งพวกนี้มันส่งผลมาเลยทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เขาอะให้คนมี perception ว่ารถยี่ห้อนี้ปัญหาเยอะจุกจิกไม่ทน เพราะว่าตัว Ford Fiesta เกียร์มีปัญหาแทบจะทุกคันเลยครับ
เพราะมันใช้เกียร์ที่เป็นตัว
เกียร์ Dual Clutch ซึ่ง Ford เขาเรียกว่าเป็นเกียร์แบบ
Dual Clutch
Power Shift นะครับ เป็นชื่อเรียกเฉพาะเขา
ที่อเมริกาถึงขั้นมี class action lawsuit ก็คือรวมกันฟ้องเป็นตับอย่างนั้นเลยปัญหาจริง
<laughs> ขนาดนั้นนะครับ มันก็ส่งผลให้ชื่อเสียงอันเลื่องลือของตัวเนี้ยมันส่งผลต่อรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ถามว่าตัวเนี้ยมันดีไหม ก็ถ้าถามคนใช้จริงๆ ก็อาจจะมองว่ามันดีก็ได้ในแง่ของภาพรวมเนาะ สมรรถนะอะไรต่างๆ พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ดีแค่ตอนเสีย <laughs> ถ้าไม่เสียก็คือก็ดี แต่ถ้าเสียก็คือ
แต่มันดูจะเสียเยอะนะ
แต่ถ้าเสียก็เครียดนะครับ
ก็ถึงขั้นเคยไปออกสรยุทธ์กันเลยนะ
ใช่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 
รุ่นเนี้ย ตำนานเลยนะ
ตำนานนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันด้วยระบบ Dual Clutch ของมันเนี่ย มันเป็นคลัตช์แบบแห้ง มันไม่ได้มีน้ำหล่อเย็นน้ำมันเนี่ยไปหล่อเลี้ยงเลยนะครับ มันก็เลยทำให้เจอความร้อนประเทศไทยอ่ะทำให้ตัวเกียร์เนี่ยมันเสื่อมเร็วนะครับ มันเสื่อมง่าย แล้วพอชิ้นส่วนมันพังนิดหน่อยอะครับ
อืม
ด้วยความเป็น Ford อ่ะ พอชิ้นส่วนอะไรมันพังมัน error นิดหน่อยอ่ะ มันทำให้ไฟโชว์เลยครับ ยี่ห้อเนี้ย คือยี่ห้ออื่นไม่แน่ใจนะ แต่ยี่ห้อเนี้ย <laughs> ถ้าเซนเซอร์มัน detect ได้ว่ามีปัญหานิดหน่อยอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะตัดเข้า safe mode เลย ซึ่งพอมันตัดเข้า
อ๋อ
safe mode เลยปุ๊บมันก็เลยทำให้รถเนี่ยขับไม่ได้ละบางทีสตาร์ทไม่ได้ละต้องขึ้นรถยกอย่างเดียว
ต้องบอกว่านี่คือจริตรถยุโรปนะมันมักจะมีเหมือนกับจุดที่แบบ
อืม อ่า
tolerance เนี่ยคือไม่ให้แล้วเนี่ยแบบพ้นจากนี้คือไม่ให้เลยซึ่งมันแค่แคบมาก
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ตรงที่ว่าอย่างน้อยคือเราปลอดภัยละสมมุติว่าถ้ามันมีปัญหาระหว่างที่แบบเราขับไปอะไรเงี้ยมันก็อันตรายไงเพราะฉะนั้นเขาก็ตัดให้ก่อนแบบไม่ให้ขับมันก็เลยเป็นขวัญใจรถยกซึ่งนี่แหละมันก็เลยทำให้หลายๆคนน่ะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็จุกจิกอะเพราะว่าแค่ไฟโชว์นิดหน่อยก็ขับไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คนอ่ะไม่ค่อยอยากจะมาสนใจรถยี่ห้อนี้เท่าไหร่เนาะอีกอย่างซ่อมยากไหมสำหรับผมไอ้พวกอุปกรณ์พวกเนี้ยนะครับมันมีอู่เฉพาะทางอยู่มันซ่อมยากไหมคือเราก็คงไม่ได้ไปซ่อมเอง <laughs> แต่ว่าอู่เฉพาะทางเยอะครับแล้วก็สามารถซ่อมให้จบได้เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกอู่ที่มันมีชื่อเสียงแล้วก็มีการเลือกใช้อะไหล่ part ต่างๆเนี่ยที่เป็นของแท้แล้วกันนะครับเพราะว่ารถของยี่ห้อนี้ส่วนใหญ่คือถ้าไปใช้ของแบบที่เป็นของเทียบของ
อืม
Shopee Lazada อะไรเงี้ยบางทีอ่ะความทนทานของมันอ่ะจะไม่ได้ทนนานแล้วการที่แบบเราต้องมาเปลี่ยนมันบ่อยๆเนี้ยมันก็ส่งผลต่อเรื่องของค่าแรงเนาะซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่ายี่ห้อเนี้ยค่าแรงแพงหูฉี่เลย
เท่าไหร่อ่ะชั่วโมงละจำได้ปะ
<laughs> ชั่วโมงละน่าจะ800-900นะครับ
โอ้เนี่ยแข่งมากับตัวเอ็มเลยมาด้ามาด้า
อืม ใช่พอกันพอกันนะครับ
พอกันเลย
ไหนจะอะไหล่แพงไหนจะค่าซ่อมแพงนะครับก็ต้องพิจารณาตรงนั้นแต่ว่าถามว่าทำไมถึงมีคนใช้ถ้าความเห็นส่วนตัวก็คือถ้าเทียบรถในปีเดียวกันเทคโนโลยีของยี่ห้อเนี้ยถือว่าค่อนข้างล้ำกว่าเจ้าอื่นๆเนาะทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ทั้งเรื่องของสมรรถนะเรื่องของวัสดุที่ใช้นะครับถือว่าแข็งแรงทนทานเนาะเราไม่นับในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะแต่ถ้าเรามาเคาะเหล็กหรือว่าเรามาเคาะวัสดุอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีแล้วกันถ้าเทียบกับคู่แข่งมันก็เลยเป็นจุดเด่นที่ทำให้คนอ่ะต้อง trade off กันแล้วกันว่าระหว่างรถที่มันขับดีแต่ว่ามันมีปัญหาเนี่ยเรารับได้ไหม ก็ต้องเป็นจุดที่ต้องพิจารณากันนะครับ
Car tea channel ไม่อยากรับสปอนเซอร์จากรถ 4 ล้อ จะได้จัดเต็มข้อเนื้อหาตรงฉ่ำๆเพื่อผู้ดู ใครงบน้อยแค่ Subscribe ใส่กระดิ่ง งบเยอะหน่อยเราติดแท็กของใช้จริงเราชอบใจ คลิกซื้อได้ผ่านลิงก์แท็กสินค้าด้านล่างสนับสนุนกันตามกำลังสะดวก ก่อนพวกเราจะจมหนี้ขาที่ตามชื่อช่องกันนะครับ ผมขอเรื่องหนึ่งนิดหนึ่งฟันธงครับ
ครับ
รุ่นไหนมั่งที่ซื้อได้และพอ maintain ไหวในกลุ่มของ Ford ที่เป็นรถเก๋ง
Ford ที่เป็นรถเก๋งใช่ไหม
ไหนๆก็เราเลือกใช้เองอยู่แล้วเนี่ย
ก็ถ้าโดยส่วนตัวนะครับก็ใช้ Ford Focus ตัว TDCI ที่เป็นตัวดีเซลอยู่นะครับ
ดีเซล 2,000
ดีเซลเทอร์โบเครื่อง 2,000 ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่า 1 เลยมันขับดีมาก <laughs> มันขับดีมากๆนะครับถ้าเทียบกับรถใน segment เดียวกันแล้วก็ในปีเดียวกัน
มันคือตัวนี้ป่ะ
เป็นตัวแฮชแบ็ก
แฮชแบ็ก
ตัวนี้นะครับ
แฮชแบ็กตัวนี้
อีกอย่างหนึ่งคือประหยัดน้ำมันคืออย่างถ้าไปดูคลิปลุงนุ้อ่ะเขาจะเขียนไว้เลยว่าแรงประหยัดสั่งได้ก็คือตามนี้เลยนะครับมันแรงจริงๆแล้วมันก็ประหยัดแบบพอๆกับอีโคคาร์เลยนะสำหรับผมอ่ะ เออประหยัด
กิโลลิตร
ก็ผมเคยขับไปเชียงใหม่อะประมาณ 19-20 โลลิตรอะ
โอ้ไม่ต้องไฮบริด
ใช่ไม่ต้องไฮบริดแล้วก็แรงเพราะว่าขับ100ถึง120อ่ะก็ได้ประมาณเนี้ยแล้วก็ถ้ามองในเรื่องของการ maintenance นะครับผมมองว่าด้วยความที่ตัวเนี้ยมันเป็นเกียร์ dual clutch เหมือนกับของตัว Fiesta หรือตัว Focus รุ่นหลังเนาะแต่ว่าตัว clutch ของมันนะครับระบบของเขาอ่ะเป็นระบบคลัตช์เปียกซึ่งเขา
อ๋อเป็น power shift คนละตัว
ใช่เป็น power shift คนละตัวซึ่งเท่าที่ผมทราบมาเนอะมันเป็นเกียร์ของ Volvo ซึ่งด้วย
เดี๋ยวคนจะงง
ครับ
ทำไม Ford ถึงมีอะไร Volvo มาเกี่ยวด้วย
ให้พี่เอกเล่าอันนี้
ยุคนั้นมันเป็นยุคที่
ครับ
Ford ยังไม่อย่าขาดหรือเขาเนี่ยตอนที่พัฒนาเทคโนโลยีสำหรับรถแพลตฟอร์มตัวเนี้ย
ครับ
มันยังมี Mazda กับ Volvo อยู่ในมือแล้วหลายๆอย่างยังใช้ร่วมกันอยู่เพราะนั้น Mazda 3 รุ่น
BL มั้ง
BL คือรุ่นที่มีเครื่อง1,600กับ 2,000 ก่อน Skyactiv แล้วก็ Volvo C30
C30 V50 S40 S60 ยุคนั้นนะครับ
V0 จะมีอะไรต่างๆที่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันซึ่งกลับกลายเป็นว่ามีข้อดีคือบางอย่างที่เราอยากได้ทนมากดีมากเราไปเอาของ Volvo มาใช้ก็ได้
ใช่
บางอย่างที่เราไม่ซีเรียสก็ไปคว้า Mazda มา
แล้วก็ compromise เอาของ Mazda มาใช้ได้นะครับ
ใช้ก็ได้ นี่คือเป็นข้อดีสำหรับคนที่ซ่อมเป็น
ใช่แล้วก็คือด้วยความที่มันเป็นเครื่องดีเซลอะครับเขาก็เลยให้ใช้คลัตช์เปียกตรงเนี้ยเพื่อที่ว่าให้มันทนแรงบิดของรถดีเซลเพราะว่ารถตัวเนี้ยแรงบิดมันเยอะมากถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ320หรือ340นิวตันเมตรนี่แหละนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้รถรุ่นเนี้ยมันมีข้อดีหลายๆอย่างเนอะแล้วก็เทียบกับราคานะครับแล้วก็ก่อนที่จะซื้อผมก็ research มาแล้วว่ามันควรจะซ่อมที่ไหนแล้วอะไหล่เป็นยังไงบ้างอย่างที่พี่เอกบอกว่ามันสามารถใช้อะไหล่กับของทาง Volvo หรือ Mazda ได้ในหลายๆจุดนะครับเราก็ตัดปัญหาเรื่องตอนนั้นไปได้แล้วก็ เรื่องของตัวรถเนี่ยมันแข็งแรงทนอยู่แล้วแหละพูดง่ายๆคือตอนนี้มันก็ผ่านมาประมาณ 14-15 ปีแล้วนะครับแล้วก็คิดว่ามันก็อยู่ต่อไปได้เรื่อยๆเลย <laughs> นะครับ
แน่ใจเหรอ
ก็แน่ใจ <laughs> แน่ใจนะครับ
<laughs> เฮ้ยแต่คนเล่นรถหลายคนเขาใช้ตัวนี้กันนะเออจริง
อ่า ใช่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 มันก็เลย รู้สึกว่าถ้าเทียบกับราคานะครับก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วกันเราคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะกำลังมองหาแล้วก็ถ้ามองในแง่ของรถใหม่นะย้อนกลับมารถใหม่บ้างผมก็รู้สึกว่าในเชิงของปรัชญาในการขายรถของเขาเนี่ยมันก็อิงตามที่ผ่านมานั่นแหละก็คือเหมือนให้มาเต็มอะเทียบกับราคาเทียบกับคู่แข่งเนาะแต่เราก็ต้องมา trade off กันว่าหลังจากหมดประกันแล้วนะครับหรือว่าหลังจากใช้ไปสักพักแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรเสียจุกจิกแค่ไหนก็ถ้าเรารับได้ก็ถือว่ายี่ห้อนี้ก็เป็นรถที่ดีสำหรับใครหลายๆคน
ได้ผม เดี๋ยวผมจะถามเรื่อง Ford Ranger นะ
ครับผม
แต่คราวเนี้ยผมให้ความชัดเจนของมันนิดนึงก็คือต้องบอกว่า Ford เนี่ยเป็นค่ายที่เน้นในเรื่องของการเป็นผู้ท้าทายตลอดเวลาตั้งแต่ไหนแต่ไร
อืมอืมอืมครับ
เพราะว่าเขาเป็นค่ายแรกในเมืองไทยที่กล้าออกกระบะเปิดแคปมา
อ่าเป็นยี่ห้อแรกเลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าไม่มี Ford ประเทศเราจะไม่มีรถที่มีคุณูปการเช่นนี้
ไม่มีรถกระบะเปิดแคป
เออคิดดูดิมันไม่มีเหมือนคนกดดันอะใช่ปะ
อ่าอ่า ก็ใช่ใช่ใช่ครับ
เออครับค่ายอื่นก็ยังอยู่ไป เอาง่ายๆถ้าไม่มีเจ้านี้เปิดฟอร์จะมีใครกล้าปะล่ะ ไม่มีนะ
ไม่มีเนอะ
เออเนี่ย
ก็จะเป็นรถแบบแคปแบบเมื่อก่อน
ก็ยังจะเป็น cab ปิดเนี่ยรุ่นเนี้ยคือตัวแรกที่ผมมาเป็นแบบ
อืมอืมอืมครับ
cab เปิดได้
ใช่
แล้วทำให้กลายเป็นมาตรฐานตลาด
เป็นมาตรฐานไปเลย
เพราะอย่าลืมนะวีโก้ตอนเปิดตัวใหม่ๆ 2004 ไม่มีนะครับ
เอาไม่มีเหรอตอนนั้นยังไม่มีใช่ไหม
แล้วไมเนอร์ค่อยมาเปลี่ยน
อ่า
คือมาตาม Ford ทีหลังเพราะว่าเขาสร้างมาตรฐานตลาด
อ่า
กระบะที่มีถุงลมข้างอันแรก
ก็ Ford
ก็ Ford แล้วก็เอาจริง Ford รุ่นนี้นะ ไอตัวถังเนี้ยก่อนที่จะเป็น T6 Ford Ranger T5 เนี่ย
ครับ
T5 เดี๋ยวผม search ให้ดูจะได้เห็นภาพว่าเป็นตัวไหน Ford Ranger T5 เนี่ย คือ Ford ที่ช่วงล่างโคตรดี คือเป็นกระบะที่ทรงอาจจะดูไม่ทันสมัยหรืออะไร แต่ว่าผมเคย drift โคตรคุมอยู่อะ
เหรอเคยเคย drift กับรุ่นนี้
ผมเคยอยู่ RMA
อ่าครับ
เอาตรง ผมเลยพอรู้ว่า RMA เป็นไงอะเออแล้วแบบว่า
อ่า
dealer เขามีทั้ง dealer มาด้าและ Ford
ครับ
เราก็จะมีรถ Ford มันคุมอยู่ที่สุด
อ่า
นี่คือคุณูปการของ Ford ในบ้านเรา และเช่นกันพวกรถเก๋งที่ดีเซลเจ้าแรกที่เป็นรถบ้านราคาต่ำล้าน ใครอะ Ford
อืมอืมครับ
นะครับ เกียร์ dual clutch ปกติต้องเจอรถ Audi
ใช่ต้อง Audi หรือไม่ก็พวกรถสปอร์ตไปเลยอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ความกล้านี่แหละก็มาพร้อมความเสี่ยง นั่นแหละคือจริตของ Ford และมันก็สื่อมาถึง Ranger ด้วยนะครับ เพราะว่าทุก Ford Ranger เนี่ย เอาง่ายๆ คนที่เปิดตลาดกระบะไฮโซ คนแรกของประเทศไทยก็คือ Ford Ranger T6 Wildtrak
Ford Ranger Wildtrak
นี่ตัวนี้
ตอนผมเห็นมันออกมาใหม่ๆนะแบบโอ้โหชอบมากอะชอบมากเพราะรู้สึกว่าหน้าตารูปทรงมันดูแบบฉีกแนวกับกระบะโดยทั่วไปที่แบบมันดูเป็นรถบ้านๆไปเลยอะอันนี้มันดูเหมือนรถแบบใช้ลุยได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ทำไมลุงนุเขาบอกราคาจานแม่นะ
ราคาดันไหม
มันน่าจะ
<laughs> หมายความว่ายังไงเอ่ย
เออ มันยังไงนะเนี่ยลุงนุ
แค่กระบะสันทนาการหรือใช้งานได้จริงอะ
แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าให้กระซิบนะ อันนี้ใครที่อยู่ในขบวนการพัฒนาของรถรุ่นนี้แล้วข้อมูลผมไม่ถูกบอกได้นะครับ ตัว Ranger T6 เนี่ยเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนามาโดยที่มองเรื่องความทนทานว่าจำเป็นต้องต่ำกว่า T5
ทนทานต่ำกว่า T5
มันต้องใช้ต้นทุนไปเพื่อทำให้รถใหญ่สเปคแรง
อ่า
ก็เครื่องที่ Ford ใช้นี่คือเครื่องที่แบบโหตัว 3.2 5 สูบต้นทุนสูงมากนะครับ
อืม
แล้วก็ระบบ control ต่างๆของ Ford เนี่ยใช้พวกอุปกรณ์จากเยอรมันเกือบหมดเลย Control Center ต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าอย่างรถที่ผมใช้อ่ะก็ส่วนใหญ่อะไหล่ที่มันเป็นตัว Control Center หรือว่าอะไหล่ที่มันเกี่ยวข้องกับระบบขับเคลื่อนไส้ในต่างๆก็ส่วนใหญ่มาจากภูมิภาคนั้นอืม
เพราะนั้นเนี่ยมันเลยต้องยอมแลกให้รถเนี่ยดูหน้าตาโดดเด่นฉูดฉาดในตลาดใหญ่สุด ออปชั่นแรง
ครับ
เป็นรถรุ่นแรกๆในกระบะมั้งที่มีจอกลางมาให้แบบเป็นจอสีแบบ full color
รุ่นแรกๆเลยเนาะ
T6 เนี่ยนะผม search ให้ดูเนี่ย
ครับ
interior มันก็จะเนี่ยไอจอสีอย่างเงี้ยคือรุ่นแรกในตลาดเลยนะ ที่เราได้เจอกัน
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ดูแล้วก็ดูฟู่ฟ้าที่สุดในกระบะ แต่มันก็ต้องยอมแลกมาด้วยการยอมลดสเปคบางอย่างในเชิง engineer
อ่า ในเชิงอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ในของความทนทาน ผมไม่แม่นว่าอะไรบ้าง แต่เอาเป็นว่า goal หลักๆของมันคือต้องยอมลดความทนทานลงบ้าง
ครับ
มันเลยจะทำให้บางจุดมีความจุกจิก
อืม
อย่างที่เราเจอกัน แล้วทำให้กระบะ Ford เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความแบบจุกจิก
ใช่มันจะมีช่างท่านหนึ่งที่แบบทำคลิปด่า <chuckles> ด่าทุกวันครับแต่ลูกค้าก็คือรุ่นนี้เลย
ตกลงนี้คือยังไงเนาะ
ด่าวิศวกรครับไม่ได้ด่าลูกค้าด่าวิศวกรว่าทำไมวิศวกรถึงออกแบบมาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบซ่อมยากนะรู้ไหมอะไรประมาณนี้
อ๋อ เออ โหคือมันเป็นแบบเหมือนกับวิธีคิดแบบคิดเยอะไปหน่อยอ่ะจนแบบคิดซ้อนคิดเยอะทำเป็นความฝรั่งอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่
จนมันซ่อมยาก
ซ่อมยาก
ครับอ่ะมีจุดไหนบ้างที่โนพอรู้ว่ามันซ่อมยากมั่ง
ก็ถ้าอย่าง Ford Ranger มันจะมีบางรุ่นที่แบบสายพานจุ่มน้ำมันอะที่เขาว่ากันอะเป็นรูปแบบขับเคลื่อนด้วยสายพานเนาะของตัวเครื่องอะแต่ว่าด้วยความที่พอมันจุ่มน้ำมันอะมันก็ทำให้สายพานมันก็เสื่อมง่ายเสื่อมเร็วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาจะถอดมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันต้องยกเครื่องออกมาเพื่อแบบมาล้างน้ำมันมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความยุ่งยากของมันนะครับซึ่งก็ถ้าเป็นรถทั่วไปถ้าเปลี่ยนสายพานราวลิ้นพวกเนี้ยก็แค่แบบถอดฝาใช่ไหมแล้วก็ถอดสายพานออกมาตั้งสายพานใหม่มันก็ได้ไงแต่อันนี้คือมันยุ่งยาก
อืม
หรือว่าเรื่องของเกียร์บางรุ่นอะไรเงี้ยครับมีความถอดประกอบยากอะไรประมาณนั้น
เพราะก็ต้องยอมรับนะว่าเกียร์นางเนี้ยก็เป็น6
อืม
speed auto 6 speed manual คือจัดมาให้หนักให้เต็มอ่ะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่เปิดตัวเลย
ใช่ครับ
เกียร์แพงด้วย
ใช่
ซึ่งถ้าซ่อมก็แพง
แพง
ด้วยหลายๆคนถึงมักตัดสินใจขายน้องไปในอายุประมาณราวๆ8-10 ปีเพราะว่าก็ maintenance โหดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าใครที่เก็บไว้ก็นั่นแหละครับ <laughs> ขายแล้ว
ยังไง จะพูดอะไร
เพราะว่าขายได้ไม่ได้ราคา
โถ นึกว่าจะจบให้สวย
มันก็เลยทำให้การที่มันเป็นอย่างเงี้ยคนก็เลยมองว่ายี่ห้อเนี้ยมันก็ขึ้นชื่อในเรื่องของปัญหาต่างๆ แล้วก็เรื่องของความแพงหลังจากที่ต้องมา maintenance ด้วยตัวเองหลังจากหมดประกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพลาสติกค่อนข้างมีการกรอบแตกง่ายนิดนึงเหมือนกันนะจริงๆอันนี้ค่อน
ผมว่าแล้วแต่รุ่นเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนปี2000อะไรเงี้ยแบบช่วงที่มันเป็น
อืม
Ford Laser หรืออะไรอย่างนั้นนะมันนำเข้ามาจากอินโดครับ
อ๋อ
คือที่บ้านมีอยู่คันหนึ่งไงแล้วก็อันนั้นอ่ะพลาสติกกรอบง่ายมากแต่ว่าพอมารุ่นหลังที่เป็น Ford Focus ไปแล้วอ่ะก็คือผมว่าวัสดุอ่ะดีขึ้นพลาสติกดีขึ้นชัดเจนเลยแล้วก็เท่าที่ทราบก็คือหลังจากรุ่นพวกนี้ไปก็คือเริ่มประกอบไทยแล้วทำได้ดีทุกวันนี้ที่ใช้อยู่ก็ถือว่าทนนะ
ก็ไม่ได้มีการกรอบแตกอะไรขนาดนั้น
น้อยครับน้อยส่วนใหญ่อะคือยังอยู่ได้แบบแข็งเลยอะ
อ๋ออาจจะมีการปรับให้เข้ากับอากาศบ้านเราแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่อาจจะมีการเรียนรู้มาแล้วครับผม
อย่างเงี้ย งั้นสรุปนิดนึงว่าคราวเนี้ยงั้น Ford Ranger เหมาะกับใครเพราะเราสรุปเมื่อกี้ไปแล้วกับพวก Ford กลุ่มรถเก๋ง
ถ้าสรุปนะครับ Ford Ranger ผมมองว่าเหมาะกับผู้ที่ต้องการสมรรถนะก่อนอย่างแรกเลยเพราะว่าเรารู้ๆกันเนาะถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นเนี่ยสมรรถนะการขับขี่ก็อาจจะไม่รู้สึกว่ามัน firm เท่านะครับมันแรงเท่าตัว Ford หลายๆรุ่นที่เป็นกระบะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของพวกเทคโนโลยีต่างๆ Infotainment อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างให้มาล้ำเนาะถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆนะครับระบบความปลอดภัยต่างๆถือว่านำหน้ากว่ารถยี่ห้ออื่นๆแล้วกัน
เสริมเรื่องการขับขี่มันจะเป็นกระบะที่ให้การขับขี่ เอางี้นะวันที่ตัว Ranger T6 ออกมา ผมรู้สึกเลยว่านี่คือจุดเปลี่ยนของวงการกระบะอีกจุดหนึ่ง เพราะว่า
อื ม
จากแต่เดิมเราจะรู้สึกได้ว่ารถกระบะที่ขายไทยคือ แค่เป็นรถ commercial ที่ทำมาให้หน้าตาดูดีหน่อยพอใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
ที่อย่างที่ญี่ปุ่นเขาทำกันมาตลอด
อ่า
แต่ T6 เนี่ยมันเหมือนผมกำลังรู้สึกว่าผมขับ SUV ที่มันแค่ตัดกระจกท้ายออกให้มันเหลือกระบะ
อือหือ
มันมีความแน่นความมั่นคงแบบ SUV ดีๆ แบบ Land Cruiser แบบ Pajero
Land Cruiser เลยใช่ไหม
เอ้ยมันความรู้สึกนั้นมาเลยอ่ะคือผมอะต้องบอกตัวว่าณวันที่ผมขับ
อ่า
T6 คือผมขับรถมาเยอะไงขับแบบ Land Cruiser ขับแบบรถที่แต่ก่อนมันเคยราคา
ครับ
4-5 ล้านอ่ะ
ครับ
ความรู้สึกนั้นมันมาอยู่ตรงเนี้ยให้เราในราคาล้านหนึ่งแล้วมันเป็นการ up มาตรฐานของโครงสร้างตัวรถขึ้นมาเลย
อืมครับ
ณวันของมันอ่ะโดยเฉพาะการเป็นมือสองอ่ะราคามันยิ่งตกด้วย ถ้าคุณ maintenance เป็นเนี่ย work หรือคุณซื้อมือแรกแล้วคุณอยู่กันแค่ระยะประกันหรือเลยหน่อยนึง work มากนะ
เพราะว่าได้ experience ในการขับขี่ที่ถือว่าน่าพอใจเทียบกับสิ่งที่จ่ายไป
ก็เอาจริงๆก็คือเหมือนคุณต้องรู้ว่าคุณกำลังพาตัวเองเข้ามาสู่อะไรอ่ะ
ใช่
นี่ตกลงจบสวยปะวะ แต่นึกภาพออกใช่ไหมครับ
<laughs> แต่มันเป็นอย่างนั้นครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
จริงๆผมว่า Ford เนี่ยเป็นผู้ก้าวล้ำนำคนอื่น แล้วก็นำเสนอความเหนือกว่าในตลาดมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะ หรือว่าแม้แต่ PPV เจ้าตัว Ranger ตัว Everest
จริงๆมันมีอย่างหนึ่งที่ผมจำได้ว่าเขานำกว่าเจ้าอื่นคือระบบเบรก ABS ที่ Ranger รุ่นแรกๆอะครับที่เขาเอามาใช้แต่คือก่อนหน้านั้นจะยังไม่มีแบบกระบะรุ่นไหนที่แบบเอาระบบความปลอดภัยพวกนี้มาเลยซึ่งอันนี้เขาก็เอาเข้ามาก่อนนั่นแหละครับมันเหมือนแบบ เป็นผู้ challenge ในตลาดแล้วกันว่าแบบว่ายัดทุกสิ่งมาให้เต็มที่กับรถ segment นี้ราคาแบบนี้นะครับเพื่อแข่งขันในตลาด
ใช่ครับ ถ้าจุดยืนนี้เป็นจุดยืนที่คุณชอบ Ford ก็จะเหมาะกับคุณที่สุด แต่ถ้ากลับกัน
ใช่
เดี๋ยวจบสรุปแล้วก็คือแต่ละใครจะไม่เหมาะ ผมว่าก็คือคนที่รู้สึกว่ายอม compromise เรื่องพวกนี้ได้หน่อยแล้วไปซื้อรถญี่ปุ่นดีกว่า
อ่าใช่ก็ถ้าไม่ชอบความจุกจิกไม่ชอบความที่แบบว่าต้องมาลุ้นว่าแบบว่าเอ้ยใช้รถไปแล้วจะเจอปัญหาอะไรนะครับก็อย่ามาค่ายนี้หนีไป
อ้าว
<laughs> หนีไปครับหนีไป
สรุป มันจะคล้ายๆคนใช้รถยิปยุโรปด้วยเนาะ
ไม่แล้วก็ ไม่ก็ปรัชญาของช่องคาที่ไงเราต้องการให้คนผู้บริโภคได้ประโยชน์สูงสุดไงเราก็ต้องแบบว่าพูดตามความเป็นจริงนะครับว่า
ครับ
หนีไป
เพราะนั้นจะถึงตรงนี้นะครับ เราด้วยความที่เราไม่ได้รับเงินค่ายรถเพราะเราพูดโหดขนาดนี้นะครับ ก็ช่วยสนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นไมค์นะครับ จะเป็น Rode PodMic นะฮะ ตัวซูมนะฮะที่เราใช้อยู่นะครับ เราก็tie-in ของที่เราใช้เนี่ยนะฮะ แล้วก็พวกสายอุปกรณ์ต่างๆจาก Ugreen นะครับ ที่เผื่อคุณจะซื้อใช้กันนะฮะ กล้อง Sony ZV-E10 นะครับ หรือแม้แต่ Osmo Pocket 3 ที่เราใช้ถ่ายอยู่เป็นกล้องหลักของเรานะครับ เอาง่ายๆอะไรที่เราแท็กอยู่
<laughs> นี่ด้วย
ถ้าคุณคิดจะซื้ออยู่แล้วก็เนี่ยนะฮะ
ไม่
DJI Mic 2 นะครับ คุณคิดจะซื้ออยู่แล้วก็ กดซื้อผ่านลิงก์ของเราก็จะช่วยเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยถ้าคิดว่าคอนเทนต์ที่เราทำมันแบบนี้มีคุณค่านะครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็สรุปก็คือถ้าคุณมีจริตที่ชอบอะไรที่มันล้ำๆในราคาโดนๆ
ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน
เดี๋ยวนั่นช่องนานุ <laughs> เราช่องลุงนุใจเย็น จบประมาณนี้แหละครับสำหรับ
ครับผม
Car tea channel ใครที่เห็นต่างไงมีข้อมูลเพิ่มเติมก็เมนต์กันมาได้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ